ต้นไม้ที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ ถือเป็นพืชมีพิษน่ากลัวที่สุดในออสเตรเลีย แม้จะไม่ถึงตายแต่ผลของมันต่อเนื่องอย่างน้อยหนึ่งวันจนถึงหลายเดือน และมันอาจทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยเรื้อรังนานหลายปี โดยสาเหตุที่มันถูกเรียกว่าต้นไม้ฆ่าตัวตาย ก็เพราะว่ามันเป็นเหตุให้ผู้เคราะห์ร้ายต้องฆ่าตัวตายเพื่อหนีความทรมานนี้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าต้นไม้ชนิดนี้กันถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อสามัญว่ายิมพลายยิมพลาย ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลีย และยังพบได้ในอินโดนีเซีย และสำหรับตัวอย่างเรื่องราวที่ทำให้มันถูกเรียกว่าต้นไม้ฆ่าตัวตายก็คือ เรื่องราวเริ่มต้นจากนายทหารคนหนึ่ง เกิดพลัดตกลงไปในดงต้นไม้ชนิดนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่เขากำลังฝึกซ้อมในสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากนั้นเขาต้องลงเอยด้วยการถูกมัดติดกับเตียงในโรงพยาบาล เพราะเกิดอาการคลุ้มคลั่งและทุกข์ทรมานอย่างหนักแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เพราะผลที่เกิดจากต้นไม้ชนิดนี้ ถ้าโชคดีคุณอาจเจ็บปวด หนึ่งถึงสอง วัน แต่หากโชคไม่ดีโดนไปเยอะมันจะทุกข์ทรมานไปหลายเดือนหรือเป็นปี และความทรมานนี้จะทำให้นอนไม่หลับ สุดท้ายนายทหารคนดังกล่าวก็ฆ่าตัวตาย เข็มพิษที่กำจัดยากและเป็นดังโรคเรื้อรังหากคุณถูกต้นไม้ชนิดนี้ต่อยจะไม่สามารถถอนเข็มของมันออกได้ด้วยแหนบ มันมีขนที่ทำหน้าที่แทนเข็มฉีดยา จริงๆมันเหมือนกับเหล็กใน และมีความหนาแน่นมากๆ และขนพวกนี้ก็มีอยู่เกือบทุกส่วนของต้น ไม่ว่าจะใบ ลำต้น และแม้แต่ผลของมันก็ตาม เมื่อโดนต้นไม้ชนิดนี้ต่อย จะเหมือนโดนผึ้งนับร้อยต่อยพร้อมกัน ต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้เลื้อยยืนต้นที่มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร มันมีใบขนาดใหญ่รูปหัวใจยาวประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสอง เซนติเมตร และใบจะปกคลุมไปด้วยขนพิษ สำหรับสายพันธุ์นี้มีผลที่กินได้ด้วย จริงๆแล้วผลของมันคล้ายกับผลต้นหม่อนบ้านเรา ถ้าเกิดจะกินต้องเอาขนออกให้หมดก่อน ถ้ากินไปทั้งอย่างนั้นบอกเลยว่าอาจเจ็บหนักได้หากไปสัมผัสใบหรือกิ่ง จะทำให้ขนที่มีปลายกวงแตกออกทะลุผิวหนังฉีดสารพิษเข้าไป มันจะทำให้เจ็บปวดอย่างมาก แม้จะโดนเพียงเล็กน้อยก็ตาม อาการเจ็บปวดนี้จะคงอยู่ หนึ่งถึงสอง วันและจะไม่หายไป เพราะมันจะทำให้เจ็บปวดแบบสุ่มช่วงเวลาต่อไปอีกหลายเดือน ซึ่งนี่คือกรณีที่คุณโชคดี และอาการมักจะกลับมาเมื่อโดนน้ำหรือแม้แต่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ บริเวณที่ได้รับพิษจะปกคลุมไปด้วยจุดสีแดงเล็กๆ รวมกันเป็นรอยด่างสีแดงและจะบวม ความน่ากลัวอีกอย่างของต้นไม้ชนิดนี้คือ ขนของมันสามารถปล่อยสู่อากาศได้ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก หากมีการถางป่าในพื้นที่ขนาดใหญ่โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันระบบทางเดินหายใจที่ดีพอ คนงานจะมีโอกาสนำขนพิษเข้าสู่ร่างกาย และพวกเขาจะมีอาการจามน้ำมูกไหลจนเลือดออกเล็กน้อย และหากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสม ก็อาจจะจามและเลือดไหลไปตลอดชีวิต คนที่เคยโดนต้นไม้ชนิดนี้เต็มหน้าเล่าว่า เป็นเวลา สองถึงสาม วันที่เจ็บปวดจนแทบทนไม่ไหว ฉันไม่สามารถนอนหลับหรือทำงานได้เลย และมันเจ็บปวดต่อไปอีก สองถึงสาม สัปดาห์หรือนานกว่านั้น จากนั้นอาการแสบยังคงอยู่เป็นเวลาอีกสองปี และจะกำเริบทุกครั้งที่อาบน้ำเย็น ไม่มีอะไรที่จะสู้มันได้ มันแย่กว่าทุกสิ่งที่เคยเจอมาสิบเท่าและนี่คือเรื่องราวของต้นไม้ฆ่าตัวตาย คงต้องบอกว่ามันเป็นต้นไม้ที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมรู้จักเลย แม้ว่ามันจะไม่ถึงตาย แต่มันก็สามารถบังคับให้คนที่ถูกพิษต้องฆ่าตัวตายได้ ก็นะถ้าโดนแล้วก็ปวดอย่างหนักไปหลายวันหรือหลายสัปดาห์ แล้วยังเจ็บปวดเรื้อรังไปอีกหลายปี และสำหรับวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากโดนต้นไม้ประมาณนี้เข้า แนะนำให้ใช้แว็กกำจัดขนหรือเทปเหนียวเพื่อกำจัดขน การเอาออกด้วยวิธีทางกลจะไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากขนมีขนาดเล็กมากจนผิวหนังมักจะปิดทับ ทำให้ไม่สามารถเอาออกได้ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องต้นไม้ฆ่าตัวตาย ต้นไม้พิษที่ทำให้ทุกข์ทรมานที่สุดในโลก ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย